Thailand บ้านของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่ เพราะนิสัยคนไทยเป็นคนง่ายๆ ง่ายๆ <laughs> นี่ก็ง่ายใหญ่ คนง่ายๆ หรือคนมักง่ายกันแน่ แต่เมืองไทย ก็ยังไม่สิ้นคนดี พอมีคนทำดี คนส่วนใหญ่ก็จะ
สร้างภาพ
ครับ ทำให้คนดี ถดถอยไป ร่วมส่งเสริมคนดี ทำดีได้ไม่ต้องเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ทำให้บ้านของเราน่าอยู่ ส่งเสริมคนดี หยุดความมักง่ายของคนใกล้ตัว ทำดีได้ไม่ต้องเดี๋ยว